สวัสดีชาว MeeMoney ทุกคนนะคะ ก็กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์ฝั่ง Investment กันบ้างนะคะปุ้นว่าหลายๆคนคงคิดถึงการคุย Investment ในช่องของเราเนาะจริงๆปุ้นก็คิดถึงเหมือนกันนะคะ ก็พยายาม balance ในฝั่งของทั้งประกันแล้วก็ลงทุนให้มันพอดีพอดีกันนะคะ เนื่องจากว่าปุ้นคิดว่าการที่เราจะไปถึงอิสรภาพทางการเงินหรือมีการเงินที่แข็งแรงเนี่ยมันเกิดจากการที่เรารู้จักใช้เครื่องมือทางการเงินให้ถูกต้องนะคะไม่ว่าจะเป็นประกันหรือว่าเป็นกองทุนถ้าเราใช้ผิดอ่ะมันก็เกิดโทษได้ทั้งนั้นนะคะ ก็เลยพยายามจะ balance เนื้อหาในช่องนี้ให้มันมีความพอดีพอดีในทั้งสองฝั่งนะคะ วันนี้ก็เลยกลับมาในฝั่งของลงทุนบ้างนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีที่หลายๆคนอาจจะเริ่มกลับมาดู investment กันในช่วงเทศกาลประหยัดภาษีใดๆนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันเป็นปีที่การลงทุนค่อนข้างท้าทายนะคะ ถ้าเราเปิดพอร์ตหลายๆคนโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดใครไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ คือไปลงทุนในต่างประเทศอ่ะ ปุ้นคิดว่าน่าจะเกิดความแบบกระอักกระอ่วนหรือว่ารู้สึกแบบเจ็บเจ็บลึกๆอยู่พอสมควรนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ไปต่างประเทศเลย เอ่อ ดูพอร์ตหุ้นไทยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนักนะคะ เพราะว่าหุ้นไทยเราเองก็ห้าปีผ่านไปมันก็ขึ้นขึ้นลงลงกลับมาอยู่ที่เดิมอะไรอย่างนี้นะคะ หรือที่เรียกว่าภาษาการลงทุนที่เรียกว่า เอ่อ มันไซด์เวย์นะคะ คราวนี้แต่ปุ้นก็เชื่อแหละว่าคนส่วนใหญ่มาถึงจุดนี้แล้วอ่ะยากมากที่จะไม่มีการลงทุนต่างประเทศในพอร์ตเลยนะคะ บางคนแทบจะเรียกว่ามีแต่ต่างประเทศในพอร์ตเต็มไปหมดเลยด้วยซ้ำนะคะ คราวนี้ถ้าเราเปิดพอร์ตช่วงนี้มันก็จะมีความแดงแจ๋พอสมควรนะคะ วันนี้ปุ้นเลยเอา Data ตัวหนึ่งมาให้ดูก่อนที่จะพูดถึงรีวิวการลงทุนใดๆนะคะ เอ่อปุ้นเลยเอา Data อันนึงมาให้ดูว่า ถ้าเกิดเราเปิดพอร์ตแล้วมันติดตัวแดงค่ะทุกคนอย่าแปลกใจนะคะ เพราะว่าอันนี้คือ asset class return ในช่วงประมาณเดือน สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ ลองดูปีนี้สิคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เห็นไหมคะ อ่ะ ปุ้นตัด Bitcoin ออกก่อนนะ ปุ้นตัด Bitcoin ออกก่อน ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่พิเศษมากนะคะ เพราะว่ามันมีความกระจุกตัวของสีแดงเกิดขึ้นบนตารางตรงนี้เยอะมากนะคะและเป็นสีแดงที่เกิดขึ้นระดับ สอง ดิจิตนะคะ ขนาดตราสารหนี้มันยังติดลบเลยทุกคนดูนี่ พวกนี้มันเป็นตราสารหนี้ทั้งนั้นเลยนะ top ข้างบนเนี่ย เนี่ย top พวกเนี้ย อันเล็กๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย พวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยังติดลบเลยนะคะ ตราสารหนี้มันเกิดขึ้นจากการที่อัตราดอกเบี้ยอย่างฝั่งเฟดเนี่ยมันขึ้นอย่างรุนแรงนะคะ และรวดเร็ว มันก็เลยทำให้ตัวตลาด bond market เนี่ยมีความผันผวนสูงนะคะนี่ผันผวนเป็นระดับแบบเป็นหุ้นเลยนะคะ ในบางจังหวะในบางปีอะไรเงี้ย ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะ ตัวหุ้นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย หุ้นนี่ผันผวนแน่นอนนะคะ ขนาดดัชนียังติดลบระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ย ตัวการลงทุนที่มีการกระจุกตัวสูงกว่าดัชนีเนี่ย บางจุดอย่างเช่นเทคโนโลยีหรือว่าการลงทุนในจีนบาง บางจุดเนี้ยติดลบหนักกว่านี้แน่นอนค่ะ ปีนี้จึงเป็นปีที่พิเศษมากๆ ต้องบอกเลยนะคะ พิเศษใส่ไข่ด้วยนะคะ คือแบบหนักหน่วงมากจริงๆนะคะ เป็นปีที่ปุ้นไม่อยากให้ทุกคนอ่ะ เอ่อ ถอดใจจากการลงทุนหรือรู้สึกว่าไม่เอาแล้วขอแบบเก็บมาสู่ความเซฟดีกว่าอะไรเงี้ย ปุ้นว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ mindset แล้วก็การจัดเงินของเราตั้งแต่ต้น เราต้องเข้าใจว่าเงินแต่ละก้อนที่เราใช้ในแต่ละช่วงเวลา มันจะต้องอยู่บนสินทรัพย์ที่แตกต่างกันนะคะ และมันจะต้องอยู่ในสินทรัพย์ที่ถูกต้องด้วย ปุ้นไม่ได้บอกว่าทุกคนแบบว่า เอ้ย มาเราลงทุนในหุ้นกันเถอะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าแค่ไม่อยากให้ถอดใจในสิ่งที่ไม่ควรถอดใจอะไรเงี้ย คือเหมือนถ้าเกิดเป้าหมายของเรา มันเป็นแบบนั้น เอ่อ การลงทุนที่มันตอบโจทย์คือตัวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย อาจจะต้อง เอ่อ continue กับการลงทุนต่อไป แล้วเราก็มาปรับพอร์ตให้มันเข้ากับความเสี่ยงที่เรารับได้ ความเสี่ยงที่เป้าหมายนั้นๆรับได้แทนดีกว่านะคะ อันนี้คืออยากจะแบบฝากไว้ เพราะว่าเห็นหลายๆคนปีนี้รู้สึกว่าแบบเศร้าใจถอดใจทุกข์ใจอะไรเงี้ย คือปุ้นเข้าใจนะคะ พอร์ตปุ้นก็เป็น เพราะว่าปุ้นเองไม่ใช่เทวดานะคะ ดังนั้นไม่สามารถหลีกหนีตัวติดตัวแดงที่มันติดลบได้แบบนี้ เงินที่เพิ่งลงทุนไปเมื่อปีที่แล้ว ติดตัวแดงแจ๋แบบนี้เหมือนกันกับทุกคนค่ะ ไม่แปลกใจนะคะ อย่าแปลกใจ แบบว่าอย่างที่จั่วหัวไว้นะคะ คือปุ้นเองลงทุนในตลาดเนี่ยมานานกว่าหนึ่งปีแน่นอนนะคะ เราลงทุนแรกๆตั้งแต่สมัยเราเด็กๆทำงานเนี่ย คือย้อนหลังไปประมาณสักสิบปีที่แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยเอาพอร์ตของตัวเองเนี่ยส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของพอร์ตปุ้นเนี่ยมาให้ทุกคนดูเผื่อหวังว่านะคะ เพื่อหวังว่าจะแบบเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการลงทุนระยะยาวๆอะไรเงี้ย ต้องบอกก่อนว่าพอร์ตปุ้นที่ปุ้นเอามาให้ดูมันมีความสเปะสปะพอสมควรนะคะ เพราะว่าตอนที่ปุ้นลงทุนแรกๆปุ้นเองก็สเปะสปะมากเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้จัดสรรเงินได้ได้ได้แบบทุกวันนี้ เอางี้บอกก่อนนะคะ ดังนั้นเนื้อหาตรงเนี้ยเอ่อมันอาจจะมีความงงๆในการจัดสรรเงิน แต่ key take away ที่ทุกคนอยากได้อยากให้ทุกคนได้ไปอ่ะ คือการลงทุนที่เรา stay invest กับมันนะคะ แล้วก็เราอยู่กับมันยาวพอ เอ่อบางคนถามว่าเอออยากเห็นพอร์ตการลงทุนที่ลงทุนมานานๆ แบบเป็นสิบปีอย่างเงี้ย หน้าตามันจะเป็นแบบไหน ปุ้นเอามาให้ดูค่ะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ละค่ะอ่ะก่อนอื่นนะคะ กองทุนที่อยู่บน list เนี้ยไม่ใช่กองทุนที่ปุ้นจะ recommend ใดๆนะคะ เป็นเป็นกองทุนที่เป็นประสบการณ์ของปุ้นในการลงทุนแล้วกันนะคะ บางกองก็ยังดีอยู่ก็ยังชอบอยู่ แต่บางกองทุกวันนี้อาจจะไม่ได้ลงแล้วนะคะ แต่อันนี้เป็นสามกองที่ส่วนตัวปุ้นรู้สึกว่าเอ้ยปุ้นลงทุนมานานพอสมควรพอที่จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังได้ว่าเฮ้ยเราผ่านอะไรมาตลอดระยะเวลาการลงทุนนั้นนะคะ ก่อนอื่นอ่ะนี่คือกองแรกที่ปุ้นลงทุนนะคะคือ Be Flexible RMF นี่คือกอง RMF กองแรกต้องบอกงี้ก่อนนี่คือ RMF กองแรกที่ส่วนตัวลงทุนนะคะก็ลงทุนมาตั้งแต่ปีห้าห้านะคะถึงทุกวันนี้ก็สิบปีแล้วเนาะ ปีหกห้า สิบปีนะคะเนี่ยของจริงนะคะสิบปีจริงๆนะคะจริงๆต้องบอกว่ามีการลงทุนมาตลอดนะคะเพิ่งเก็บตัวเลขจริงๆบนแอปมาให้ดูว่าแบบนี่คือห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปดอะไรเงี้ยกองนี้ต้นทุนรวมทั้งหมดก็คืออยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะปัจจุบัน เอ็น เอ วี กองนี้คือหกสิบ บาทนี่คือ เอ็น เอ วี ปัจจุบันแต่นี่คือ เอ็น เอ วี ที่ที่ตัวปุ้นซื้อได้ในแต่ละช่วงเวลานะคะนี่คือ เอ็น เอ วี เฉลี่ยนี่คือเฉลี่ยของของพอร์ตของกองนี้นะคะแล้วก็จำนวนหน่วยลงทุน ที่ถืออยู่แล้วก็อันนี้เป็นกำไรนี่นั่งนั่งคีย์เองผูกสูตรเองเลยนะคะก็จะเห็นว่าอย่างตัวกองเนี้ยปุ้นถือมาประมาณนึงนะคะอย่างตัวอันต้นๆเนี่ยคือถือมานานหน่อยนะคะสิบปีปุ้นได้มีกำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเยอะไหมส่วนตัวปุ้นบอกเลยนะว่าไม่เยอะ เพราะว่าอาจจะด้วยว่ากองนี้มันไม่ใช่กองหุ้นล้วนด้วยนะคะทุกคนมันเป็นกองที่เอ่อเป็นกองผสมข้างในมีหุ้นมีตราสารหนี้ผสมผสมกันไปแต่กองนี้จะไม่ค่อยเหวี่ยงแบบหวือหวาอะไรมากนักนะคะก็จะเห็นว่าแบบมันก็มีลงบ้างแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มากมายเอางี้ไหม เอ่ออาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ดูได้ return สูงแต่ว่าก็ถือว่าพอพอไหวละกันถ้าส่วนตัวมันมองนะพอไหวพอตอบโจทย์การเป็นกองภาษีกองแรกนะคะ มาที่กองที่สองค่ะกองนี้คือกองนี้อ่ะ B Series เห็นอะไรก่อนไหมคะ กองนี้คือซื้อตอน ไอ พี โอ สิบ บาทนะคะคือ เอ็น เอ วี มันสิบ บาทเนี่ยรู้เลยว่าเนี่ยคือ ไอ พี โอ นะคะ แล้วพอซื้อปุ๊บก็ไม่เท่าไหร่ก็ลงนะคะเห็นไหมคะซื้อตอนปีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เอ่อแล้วมาลงอีกทีตอนปีหกสิบนะคะก็คือลงมาตลอดแหละเพราะ RMF มันมีเงื่อนไขของการลงต่อเนื่องใช่ไหมคะมันก็ลงมาตลอดนะคะแต่จริงๆต้องบอกว่ากองเนี้ยอ่ะเรามาดูตัวผลตอบแทนกันนะคะว่ากองนี้ปัจจุบัน เอ็น เอ วี คือสิบเอ็ดบาทนะคะพระเจ้าช่วยเกือบสิบปีแทบไม่ไปไหนเลยนะคะก็คือขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนี่ย ขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พวก return พวกนี้ปุ้นไม่ได้เอาผลตอบแทนจากการลดภาษีมามาคิดนะอันนี้คือเฉพาะตัวกองทุนนั้นๆล้วนๆเลยนะคะอันนี้เป็นกองที่ปุ้นรู้สึกว่าอืมอาจจะเลือกผิดเป็นนิดนึงนะคะแต่ต้องบอกว่าตอนนั้นเราก็เด็กมากแล้วเราก็ซื้อสะสมไปโดยมีความเชื่อเคยมีความเชื่ออย่างนี้ด้วยค่ะทุกคนเคยเชื่อว่าแบบ เออกองทุนมันก็เหมือนเหมือนกันลงทุนในดัชนีหุ้นไทยเหมือนกันมันจะแย่ได้สักขนาดไหนเชียวอะไรเงี้ยนี่เคยคิดอย่างนี้ส่วนตัวนะคะแต่ปัจจุบันทุกคนอย่าคิดแบบนี้ห้ามคิดตามแบบนี้เด็ดขาด ปุ้นเอาตัวเองเป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าแม้ว่าอยู่ในดัชนีเดียวกัน กองทุนนั้นมันก็สามารถสร้างความอัปยศให้กับพอร์ตเราได้เหมือนกันนะคะ ใช้คำนี้เลยนะ เพราะว่าบางครั้งถ้ากองทุนนั้นน่ะ เขาเจอแบบหุ้นบางตัวที่มันเจ็บหนักมากๆอ่ะ กองทุนนั้นอาจจะไม่ฟื้นเลยก็ได้ คือยิ่งถ้าเกิดเขาถือในจำนวน ที่แบบหนักข้อในจำนวนหุ้นที่มันเยอะอ่ะ อันเนี้ยมีโอกาสที่จะจะไม่ฟื้น ปุ้นมี แอล ที เอฟ กองนึงแต่โชคดีที่เงินไม่เยอะนะคะ สมัยเด็กๆอ่ะคือซื้อไว้แล้วคือทุกวันเนี้ยมันยังไม่ฟื้นเลย ทั้งๆที่หุ้นไทยจริงๆมันควรจะแบบพยุงตัวได้ อย่างน้อยๆมันควรจะแบบเห็นเรทอะไรแบบนี้ถูกไหมคะ คือแบบไม่ไม่ได้โตมาก แต่ก็ไม่ควรที่จะยับเยินอะไรอย่างเงี้ย แต่ปุ้นก็มีกองทุนหุ้นไทยบางกองที่มันมีความยับเยินสูงมากอะไรเงี้ย ดังนั้นอย่าคิดแบบที่ปุ้นคิดเมื่อกี้ว่าแบบเอ้ยมันดัชนีเดียวกันกองกองไหนก็เหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ย เด็กๆเคยคิดแบบนี้นะคะ พังมาก ลอจิกพังมาก แต่เอาเป็นว่า อ่ะ อย่างเงี้ย อย่างตัวกองเนี้ย ปุ้นว่ามันเป็นกองที่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ตอบโจทย์มากนักสำหรับเรา แล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะมี option ที่ดีกว่านี้ในปัจจุบันนี้แล้วกันนะคะ แต่ถามว่ามัน มันถึงขนาดกับแย่ยังคงเป็นตัวแดงอยู่ไหมอะไรเงี้ย มันก็ไม่ขนาดนั้น โอเคไหมคะ ถ้าเราเลือกสินทรัพย์ได้โอเค คราวนี้มาถึงกองนี้บ้าง กองนี้เป็นกองที่ปุ้นอยากคุย เพราะว่ากองนี้มันเป็นกองทุนต่างประเทศนะคะ บี Care เป็นกองทุน Healthcare ในต่างประเทศ ซึ่งหลายๆคนอาจจะกำลังติดกองนี้อยู่ก็ได้ อาจจะรู้สึก เฮ้ย ตอนนี้มันยังติดลบแบบ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครซื้อตอนสูงๆนะคะ กองนี้ปุ้นก็มีแต่ปุ้นมีตอนตั้งแต่ปี ห้าแปด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ คือซื้อมาตลอดนะคะ แล้วก็จริงๆอาจจะมีแอบไปซื้อในแพลตฟอร์มอื่นบ้าง แต่อันนี้คือหยิบมาในแพลตฟอร์มเดียวที่ตัวเองซื้อนะคะ ก็จะมีการลงทุนมาตลอดนี่แหละ แต่อันนี้คืออยากให้ดูว่าเก่าสุดของปุ้นในกองนี้คือปี ห้าแปด นะคะ คือซื้อตอนใกล้ๆ อันนี้อาจจะไม่ถึงขนาดกับ ไอ พี โอ แต่คือใกล้ๆ ไอ พี โอ นะคะ ก็คือตอนนั้น สิบ บาทนิดๆ ทุกคนลองดูนี่สิ ซื้อปุ๊บปีถัดไปยับเลย เพราะว่าปี ห้าแปด มา ห้าเก้า อ่ะ มันคือเป็นปีที่มีปัญหาเศรษฐกิจประมาณนึงนะคะ ลองดูว่าแบบเนี่ยคือการลงทุนที่ลองนี่ประมาณแบบนั่งคำนวณนี่จะเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะคะ นี่คือเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ ในการที่มันแบบ discount ลงมาในปีถัดไปอะไรเงี้ยฉะนั้นปี ห้าแปด มา ห้าเก้า ก็ไม่ได้สวย กว่ามันจะ recover ได้ก็ใช้เวลานะ เห็นไหมแบบ หกสิบ ก็ยังแค่ สิบ กว่าบาท นี่ปุ้นเท่ากับว่า คือปุ้นเห็นตัวแดงในกอง บี แค มาตลอดเลยนะ เพราะว่าปุ้นซื้อตอน สิบ บาท สามสิบห้า แล้วมาซื้อต่อตอน เก้า บาท แล้วมาซื้ออีกตอน สิบ บาทนิดๆอะไรเงี้ย แล้วก็มาซื้ออีกตอน สิบ บาท ยี่สิบสาม อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หยุดซื้อในแพลตฟอร์มนี้ไป แต่จริงๆมีไปซื้อที่แพลตฟอร์มอื่นนะคะ ก็จะเห็นว่าเอ่อ ตอนนี้อ่ะพอมาดูพอปุ้นถัวใช่ไหมพอปุ้นถัวตัว มูลค่ากองอันเนี้ยปุ้นก็จะมี เอ็น เอ วี เฉลี่ยที่ประมาณสิบบาท โดยที่ปัจจุบันเนี้ยตัว B-Care เนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ บาทนะคะ Return ของตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อาจจะแบบรู้สึกว่ารู้งี้เลยถูกไหมรู้งี้ซื้ออันนี้ดีเยอะหน่อยก็ดี ถ้าเอาแสนห้ามาไว้ที่ B-Care จะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยปุ้นว่าทุกคนก็คิดถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงปุ้นก็คิดค่ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออมันเป็นมันเท่ากับความรู้ที่เรามีตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นเรามีความรู้แค่นั้น เพราะว่าตอนนั้นน่ะมีความเชื่อในหุ้นไทยประมาณนึง แต่ว่าพอ B-Care ออกมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะไปต่างประเทศแบบกระจายการลงทุน เพราะเราก็เรียนมานะว่าการลงทุนต่างประเทศถือเป็น alternative investment ควรจะมีเขาอย่างน้อย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ คือเมื่อก่อนคือ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ ตอนที่แบบ ดูเรื่องของการจัดพอร์ตใหม่ๆ คนก็บอกว่าเออต่างประเทศเป็น alternative นะคะอะไรอย่างเงี้ย แต่ปัจจุบันหลายๆคนกลายเป็นว่าจัดหุ้นไทยเป็น alternative แล้วเอากองทุนต่างประเทศเป็นพอร์ตหลักหรือเป็น core port อะไรเงี้ย แต่เอาเป็นว่าคือยุคนั้นน่ะคือปุ้นจับได้แค่นี้แหละด้วยองค์ความรู้ที่มีอะไรเงี้ยนะคะ สิ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้ไปเป็น key takeaway ก็คือว่า คือถ้าเกิดเราลงทุนไม่ได้กระจุกตัวมาก หรือว่าไม่ได้ เลือกกองที่ active สุดๆอ่ะทั้งทุกทั้งหมดอ่ะไอกองพวกนี้มันไม่มีความกระจุกตัวใดๆนะคะ B Flexible เป็นกองทุนผสม ตัว B Siri เป็นกองทุนหุ้นพื้นฐานอะไรเงี้ย ในนั้นเป็นหุ้นใหญ่มาก หุ้นไทยขนาดใหญ่ Big Name ปตท เอส ซี จี ซี พี โอ อะไรเงี้ยค่ะ คือมันเป็นหุ้น Big Name ส่วน B Care ก็บริหารโดย Wellington ตัวพวกนี้มีการกระจายการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร ดังนั้น Key Takeaway คือถ้าการลงทุนของเราเนี่ยมันไม่ใช่การลงทุนที่กระจุกตัวสูง อาศัยการพิสูจน์กำไรใดๆมากนักเนี่ย ถ้าเราลงทุนมานานพอปุ้นคิดว่าโอกาสที่เราจะเห็นตัวแดงมันค่อนข้างน้อยนะคะ ต่อให้กองทุนนั้นไม่ perform ยังไงก็แล้วแต่อย่างลองดูกองนี้ก็ได้นะคะ ผลตอบแทนสะสมเกือบสิบปีนะคะทุกคนตั้งแต่ปีห้าหก ห้าเจ็ดเนี่ย เกือบสิบปีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยมากนัก แต่อย่างน้อยๆมันก็ยังเป็นเม็ดเงินให้เราได้เห็นได้ชื่นใจเป็นสีเขียวให้เราสุขใจอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากทุกคนได้ไปว่าเอ้ยอย่า อย่าเพิ่งแบบผลีผลามออกจากตลาดนะคะ หลายคนถามว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะทำยังไง จริงๆมันอาจจะกำลังคิดคิดว่าอาจจะสวิชบางกองอันนี้ส่วนตัวกำลังคิดแบบนั้นอยู่แต่ยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นจังหวะของการ ลงทุนในตลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะไรที่มันปรับตัวลงมาเยอะๆพวกนี้ค่ะ แอบกำลัง ชั่งใจอยู่ในระดับมากเลยทีเดียวนะคะ ว่าจะทำยังไงต่ออะไรเงี้ย ก็เอามาฝากกันละกันนะคะ ปุ้นก็หวังว่าการที่ปุ้นเอาข้อมูลพวกนี้มาแชร์ จะช่วยทำให้ทุกคนจัดการการเงินของตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ ทุกคนอย่าไปโฟกัสว่าเอ้ยปุ้นมีเงินเท่าไหร่ หรือไปโฟกัสที่ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปโฟกัสที่แบบนั้นนะ คือจริงๆปุ้นคิดเยอะมากในการที่จะเอาการเงินตัวเองมาแชร์ คือไม่รู้จะเอาการเงินมาใครมาแชร์ เพราะว่าเราไม่สามารถเล่าได้ดีเท่าการเงินตัวเราเองถูกปะ แต่ว่าเอ่อมันมีความอันตราย คือปุ้นรู้สึกว่าเออบางทีหลายๆคนอาจจะไปโฟกัสที่ยอดเงินที่ตัวเลขหรือเปล่าอะไรเงี้ย ปุ้นไม่อยากให้ทุกคนคิดอย่างนั้น หรือว่าใดๆอะไรเงี้ย ไม่อยากให้ไปต้องไป compare นะคะ แต่ละคนมี condition มีต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกัน ดังนั้นเราบริหารจัดการเท่าที่เราทำได้นะคะ ก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ อยากให้เอาการเงินตัวเองมาตีแผ่อะไรแบบนี้นะคะ นี่คือความกระจัดกระจายยุ่งเหยิงของตัวปุ้นสมัยแบบตอนเด็กๆนะคะ ที่ลงทุนกองแรกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็บอกกันได้นะคะ ถ้าชอบอะไรแบบนี้นะคะ เอ่ออาจจะเอามาพูดคุยให้ฟังบ่อยขึ้นนะคะ ก็หวังว่าประสบการณ์การลงทุน สิบ ปีของปุ้นมันอาจจะแม้ว่ามันจะไม่ได้พลิกฟ้าพลิกดินเป็นพอร์ตที่เติบโตรุนแรง แต่ปุ้นว่ามันก็อาจจะทำให้หลายๆคนมีกำลังใจในการลงทุนมากขึ้นละกันนะคะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการลงทุนนะคะ แล้วก็ stay invest อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ในการลงทุนระยะยาวเนาะ ก็ลงทุนต่อโดยที่มีวินัย แล้วก็ค่อยๆคอยดูแลพอร์ตนะคะ คอยหมั่น เอ่อ หันมาสำรวจพอร์ตบ้างนะคะ อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ใครมีคอมเมนต์อะไรอยากจะฝากอะไรไว้ก็ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะ แม้ว่าช่วงนี้อาจจะปริมาณงานเยอะนิดนึง แต่ก็จะพยายามดูแลทุกคนให้ดีที่สุดนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีการเงินที่แข็งแรงนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ